สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีเมถุนในช่วงหลังสงกรานต์หรือครึ่งหลังเดือนเมษายน 2568 ซึ่งโดยทั่วไปแล้วชาวเมถุนก็จะเป็นคนที่มีลักษณะอุปนิสัยที่ช่างพูดช่างเจรจา มีความมุ่งมั่น แล้วชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ไพ่ชุดแรก King of Pentacles 5 ถ้วย Death ในช่วงครึ่งหลังเมษายนปี 68 หรือว่าหลังสงกรานต์เนี้ย ชาวราศีเมถุน คุณก็ยังนับว่าอยู่ในช่วงชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขสบาย มีเงินจับจ่ายใช้สอย หมุนเวียนค่อนข้างจะคล่องตัว แต่คุณก็จะยังมีความวิตกกังวล หรือมีความ คิดความอ่านที่กังวลอยู่ในจิตใจคุณค่อนข้างจะมาก นอกจากนี้การได้ไพ่เดทในตำแหน่งที่3เนี่ย มันก็บ่งชี้ไปว่าคุณคงจะต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพ แล้วก็การดำเนินชีวิตของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือเอาไว้อย่างใกล้ชิด เพราะว่าไพ่เดทมันส่งผลในเรื่องของการที่ว่ามีการเจ็บป่วยที่ค่อนข้างจะหนัก หรือว่าอาจจะประสบปัญหาอุบัติเหตุ ชุดที่2 ไพ่7ดาบ 9 ดาบ Ace of Pentacle ในช่วงระยะเวลานี้คุณจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาสู่ตัวคุณใหม่ๆ เขาอาจจะเป็นคนที่รู้หน้าไม่รู้ใจ แล้วก็ในภาพเนี่ยไพ่7ดาบในตำแหน่งที่4เนี่ยมันเป็นรูปของคนที่ถือดาบเอาออกมาจากค่าย แล้วก็มีอาการลับๆล่อๆ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวัง และเรื่องของคนในครอบครัว ซึ่งก็อาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงก็เป็นไปได้ นอกจากนี้คุณยังมีไพ่9ดาบในตำแหน่งที่5มันก็เหมือนกับบ่งบอกว่าคุณจะมีภาวะความเครียด ความไม่สบายอกสบายใจ หรือว่าอาจจะเป็นผลถึงเรื่องของสุขภาพที่ล้มหมอนนอนเสื่อของตัวคุณเองด้วย แต่อย่างไรก็ตามคุณยังนับว่าโชคดีที่มีไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมาในตำแหน่งที่ 6 มันก็บ่งบอกว่า เรื่องการเงินการทองเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนที่จะหมุนเวียนเข้ามาสนับสนุนตัวคุณ มันก็ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาภาวะการติดขัดแต่อย่างใด ชุดที่ 3 4 ดาบ 10 ถ้วย The Lover ในช่วง ครึ่งหลังเมษาเนี่ย คุณต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองด้วยเพราะว่าคุณได้ไพ่4ดาบมาพร้อมๆกับไพ่9ดาบในตำแหน่งที่5เนี่ยมันดูก็จะส่งผลไปในทิศทางที่ว่าคุณจะมีความเครียดความกดดันในตัวเองค่อนข้างสูงแล้วมันจะส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพของคุณจะเป็นเรื่องของปวดหัวไมเกรนโรคความดัน ซึ่งคุณต้องพยายามควบคุมให้ดี แต่ในเรื่องของความรักและครอบครัวของคุณในระยะเวลานี้มันก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ราบรื่นเพราะว่าคุณได้ไพ่10ถ้วยตำแหน่งที่8มาคู่กับ The Lover ในตำแหน่งที่9มันก็บ่งชี้ว่าชีวิตครอบครัวของคุณน่ะนับว่าดีอยู่คือมีความสุขได้อยู่ร่วมกันได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันหรือบางคนที่เป็นคนโสดเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์พบคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้มีโอกาส พบปะพูดคุยหรือว่าศึกษากันอาจจะไปจนถึงการที่ว่าเป็นคู่ครองคนรัก ตำแหน่งที่10 King of Wands ก็นับเป็นไพ่เรื่องของการงานที่ดีสำหรับ ผู้ที่ได้รับไพ่ใบนี้ King of Wands จะบ่งบอกถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจที่คุณมุ่งหมายเป็นอย่างดี สรุปภาพรวมของชาวราศีเมถุนในช่วงหลังเมษายนหรือว่าหลังสงกรานต์ไปเนี่ย ชีวิตของคุณก็ยังนับว่าอยู่ในช่วงเกณฑ์ชีวิตที่ดีคุณจะมีความสุขสบายมีความสำเร็จในหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาหมุนเวียนใช้จ่ายอย่างสบายมือแต่อย่างไรก็ตามคุณจะพบกับปัญหาที่ทำให้คุณเกิดการปวดเศียรเวียนเกล้ามีความเครียดสูงซึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องของการเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ นอกจากนี้คุณก็คงต้องระมัดระวังปัญหาการถูกหลอกถูกโกงของคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณเอาไว้ด้วยและสำหรับในเรื่องของความรัก ก็ยังนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนเมถุน คนที่มีครอบครัวแล้วคุณก็มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัวมีความสุขสนุกสนานได้รื่นเริงสำหรับคนโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่ถูกอกถูกใจ ก็อาจจะแบบว่าศีลเสมอกันแล้วก็ศึกษากันไป ซึ่งก็อาจจะมีเกณฑ์พัฒนาเป็นคู่ครองคนรักได้ในอนาคต การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ การที่เราจะไปเชื่อถือยึดถือในสิ่งใดๆ ก็ขอให้ตึกตองดูให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งประโยชน์ ซึ่งความสุขความเจริญมาสู่ตัวเราหรือไม่อย่างไร การที่เราดูไพ่ยิปซีก็ขอให้ท่านนำสิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นนำไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตให้เกิดความสุขความเจริญสิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนให้เราระแวดระวังก็ลองตึกตองดูอีกสักทีว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจหรือสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่ตัวเราหรือไม่จะได้หาทางหลีกเลี่ยงหรือป้องกันแก้ไขเสีย ชีวิตของคนเราก็มีขึ้นมีลงตามแต่จังหวะของเวลาซึ่งยามใดที่บุญกุศลที่สั่งสมมาแสดงผลมากกว่าเราก็จะมีความสุขกายสบายใจมีความเบิกบานใจยามใดที่เวรกรรมหรือเคราะห์กรรมที่ติดตัวเรามาหรือเราสร้างขึ้นมาใหม่ในชาตินี้แสดงผลออกมาต่อตัวเรามันก็จะก่อให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจประสบเหตุเพศภัยบางอย่างก็ไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC มันเพิ่มพูนบุญกุศลและทานบารมีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณพร้อมกับการมุ่งมั่นในการทำสิ่งดีๆเพื่อให้บังเกิดเป็นบุญกุศลและทานบารมีที่จะมาคอยช่วยหนุนนำทุเราเบาบางปัญหาจากข้อกรรมที่ตามเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆการแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมสติเสริมมงคลเสริมกำลังใจแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าจะเกิดเป็นรางดีหรือรางร้ายจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับสำหรับ FC ที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามทางช่องก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเดิมๆเกี่ยวกับเรื่องของพระคาถาหรือการทำนายฝัน รวมถึงลางบอกเหตุแห่งการเกิดโชคลาภได้ในคลิปวิดีโอที่ทางช่องได้ลงไว้ได้เลยนะครับ สำหรับปีมะเส็ง 2568 นี้ ก็ขอให้ FC ทุกท่านประสบแต่ความสุข มีความโชคดี มีความเจริญก้าวหน้า มีโชคลาภเข้ามาสม่ำเสมอกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ